เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ กับเทคนิคการทำข้อสอบโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ที่ได้รับจากคุณครูคนเก่งในติวคณิตพิชิตโอเน็ตปี หกสิบ ถ้าน้องๆชอบ เราไปฟังเทคนิคการทำข้อสอบโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ที่จะช่วยให้การทำคณิตศาสตร์ของน้องๆ สนุกและชิลๆกันมากขึ้น กับคุณครูคนเก่งของเราในวันนี้ คุณครูสุนิตบัวทองจากโรงเรียนบ้านเข็มทองสพปเพชรบูรณ์เขตสามเราไปพบกับท่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูสุนิตบัวทองจากโรงเรียนบ้านเข็มทอง ไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ต้องการแบ่งนักเรียนชาย ยี่สิบห้า คน และนักเรียนหญิง ยี่สิบ คน เป็นกลุ่มกลุ่ม กลุ่มละเท่าเท่ากัน ให้จำนวนกลุ่มน้อยที่สุดได้กี่กลุ่ม แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่ม กลุ่มละเท่าเท่ากัน การแบ่งเป็นกลุ่มละเท่าๆกันนี้เราต้องใช้วิธีหารนะคะ แล้วก็บอกว่าให้ได้จำนวนกลุ่มน้อยที่สุด เขาถามว่าได้กี่กลุ่มนะคะ ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า ห้าห้า ยี่สิบห้า ห้าสี่ ยี่สิบ เมื่อเราหารเสร็จแล้วเขาไม่ได้ถามเป็นคนนะคะ เขาถามเป็นกลุ่ม นักเรียนชาย ห้ากลุ่ม อ่าเป็นนักเรียนหญิง นักเรียนหญิงสี่กลุ่ม ก็รวมกันจะได้ทั้งหมดอ่า เก้ากลุ่มนะคะ ข้อที่สาม เก้ากลุ่มนะคะ ก็จะได้ข้อที่สาม เอาต่อไปเรามาดูข้อสองนะคะ ข้อสองประโยคในข้อใดเป็นเท็จนะคะ นักเรียนต้องสังเกตว่าเขาถามว่าประโยคในข้อใดเป็นเท็จ ทีนี้นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งนะคะ การที่มีเครื่องหมายลบเนี่ยเหมือนกับเราเป็นหนี้ วันที่หนึ่งเราเป็นหนี้หนึ่งบาท วันที่สองเป็นหนี้สองบาท วันที่สามเป็นหนี้สามบาท รวมกันทั้งหมดเราเป็นหนี้หกบาท เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็เป็นจริงนะคะ อ่าวงเล็บเปิดลบหนึ่งเป็นตัวตั้ง ตอนนี้นักเรียนมาดูเครื่องหมายลบซ้อนลบก็กลายเป็นบวกสอง วันต่อไปลบซ้อนลบก็กลายเป็นบวกสาม ก็จะได้สามบวกสองได้เท่ากับห้า ห้าลบหนึ่งก็ได้เท่ากับ สี่ ซึ่งข้อนี้ก็ผิดนะคะ ตอนนี้เรามาดูข้อที่สามบ้าง การคูณจำนวนเต็มลบเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันก็จะได้บวกนะคะสองคูณหนึ่งก็ได้บวกสอง เครื่องหมายบวกปกตินะถ้าเป็นเครื่องหมายบวกเขาจะไม่เขียนเครื่องหมายบวกนำหน้าก็จะได้สอง คูณด้วย ลบสาม สองคูณสามก็ได้เท่ากับ หกเครื่องหมายต่างกันก็คูณกันเป็นลบข้อนี้ข้อนี้ก็ถูกนะคะ ตอนนี้มาดูข้อที่สี่ นักเรียนสังเกตข้อสี่นะคะ จะมีวงเล็บปีกา คุมอยู่ให้นักเรียนทำในวงเล็บปีกาวงเล็บใหญ่ก่อนนะคะก็จะได้ ลบหนึ่ง หารด้วยลบสอง นะคะ ลบหนึ่งหารด้วยลบสองเพราะนั้นลบ ลบหารลบก็จะกลายเป็นบวกก็คือก็ได้เศษหนึ่งส่วนสอง ตรงนี้มีเครื่องหมายหารนะคะ หารด้วย ลบสาม ลบสามตัวนี้นักเรียนต้องเข้าใจว่ามันจะมีส่วนเป็นหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นตัวตั้งตรงนี้นะคะเศษหนึ่งส่วนสองเป็นตัวตั้งก็ไว้เหมือนเดิมตรงนี้ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็นเป็นลบเศษหนึ่งส่วนสาม นักเรียนก็จะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้ หนึ่งส่วนหกเครื่องหมายเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปดูคำตอบ ข้อนี้ก็ถูกเหมือนเดิม เขาต้องการประโยคในข้อใดเป็นเท็จ ข้อสองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ตอบข้อสองนะคะ มาดูข้อที่สาม ถ้าร้านค้าซื้อรถจักรยานมาราคาคันละ หนึ่งหมื่น บาท ได้ตั้งราคาขายไว้สูงกว่าทุน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ร้านค้าประกาศลดราคาลง สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าในช่วงเทศกาล ปีใหม่ร้านค้าขายรถจักรยานราคาคันละเท่าไหร่ เราซื้อรถจักรยานมาคันละ หนึ่งหมื่น บาทนี่เป็นการลงทุนนะคะลงทุนไปหมื่นบาท ตั้งราคาขายไว้สูงกว่าทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งราคาขาย ทุนหนึ่งร้อยบาทแต่นักเรียนทุนหนึ่งร้อยบาท ตั้งราคาไว้ ตั้งราคาไว้ เราก็ไปดูตั้งราคาไว้สูงกว่าทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตั้งราคาไว้ หนึ่งร้อยสิบบาท ตอนนี้เราไปดูทุนที่เราซื้อรถจักรยานมานะคะ ทุนหนึ่งหมื่นบาท เพราะฉะนั้นในทุนหมื่นบาทเนี่ยเราจะตั้งราคาไว้เท่าไหร่ ตั้งราคาไว้ หนึ่งร้อยสิบ อ่าคูณด้วย หนึ่งหมื่น ก็จะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ร้านค้าประกาศลดลงลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เราลดลงจากทุนที่เราซื้อไหมคะนักเรียน ไม่ใช่นะคะ ถ้าเราลดลงจากทุนที่เราซื้อเราก็ ขาดทุนแย่สิคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดลงจากราคาที่เราตั้งไว้นะคะราคา เพราะฉะนั้นเวลาเราขายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือขาย เก้าสิบ บาทนะคะ เก้าสิบ บาท ถ้าราคา ที่เราติดไว้นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ตัดทอนนะคะนักเรียนศูนย์ตัดศูนย์ ได้ เก้าพัน เก้าร้อย บาทก็จะถามว่า ขายรถจักรยานราคาคันละเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นได้ราคาคันละ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ข้อต่อไปดูข้อที่สี่ พิจารณาข้อต่อไปนี้ ก็เศษห้าส่วนเจ็ด ลบเศษห้าส่วนสิบสอง เท่ากับเศษห้าส่วนเจ็ดคูณด้วยเศษห้าส่วนสิบสองขอไข่จำนวนเจ็ดยกกำลังสามหารด้วยสี่สิบแปดเท่ากับจำนวนเจ็ดเศษเจ็ดส่วนสี่สิบแปด ข้อใดสรุปถูกต้องนะคะนักเรียน ก็มาดูโจทย์ตรงนี้เขาต้องการข้อที่ถูกต้องให้นักเรียนพิจารณาเศษห้าส่วนเจ็ดลบเศษห้าส่วนสิบสองในเมื่อส่วนมันไม่เท่ากันเรียนต้องทำส่วนให้เท่ากันเศษห้าส่วนเจ็ด เพราะนั้นการที่จะทำให้ส่วนได้แปดสิบสี่ก็คือเอาสิบสองส่วนสิบสองมาคูณ ลบด้วย เศษห้าส่วนสิบสอง ฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วยเจ็ดส่วนเจ็ด นะคะ อ่าตอนนี้มาดูฝั่งนี้ก็คือยี่สิบห้า สิบสองคูณเจ็ดได้แปดสิบสี่ อ่าทางด้านซ้ายมือหกสิบส่วน แปดสิบสี่ลบด้วย ส่วนแปดสิบสี่ เมื่อส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนก็จับมาลบกันนะคะหกสิบลบสามสิบห้าก็ได้ ยี่สิบห้าส่วน แปดสิบสี่ เท่ากับยี่สิบห้าส่วนแปดสิบสี่เพราะฉะนั้นแน่นอนข้อนี้ถูกนะคะยกกำลังสามก็คือเจ็ดคูณกัน อ่าสามตัวหารด้วย สี่สิบแปด เท่ากับ นักเรียนมาดูด้านนี้นะคะ จำนวนเจ็ด เศษเจ็ดส่วนสี่สิบแปดก็จะได้ เราจะเห็นว่าสี่สิบแปดเท่ากันนักเรียนสามารถตัดทิ้งไปได้เลย แล้วเรามาดูว่าสองสองข้างนี้เท่ากันไหมเรา ใส่ฝั่งซ้ายไปก่อนเจ็ด นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเจ็ดเป็นตัวร่วมนะคะเราก็ดึงเจ็ดออกมาคูณด้วย สี่สิบแปด บวกด้วยหนึ่ง เรามาตรวจสอบดูซิว่าถูกต้องไหมนักเรียนก็ลองเอาเจ็ดคูณด้วยสี่สิบแปด เจ็ดคูณด้วยสี่สิบแปด บวกด้วย เจ็ดคูณด้วยหนึ่งก็ได้เจ็ดอันนี้นะคะ อันนี้เป็นการแจกแจง ตอนนี้เราก็มาดูที่ว่าสี่สิบแปดบวกหนึ่งก็ได้สี่สิบเก้า อันนี้ก็ยังเจ็ดคูณกันอยู่นะคะ สี่สิบเก้าก็คือเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า อ่า ขอไข่นี่ก็ถูกเหมือนกันนักเรียนก็ไปดูช้อยนะคะข้อหนึ่งข้อกอและข้อขอถูกต้องเราก็จะได้ ข้อหนึ่ง เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ดูข้อที่ห้านะคะ จำนวนต่อไปนี้ สิบสองยกกำลังสองของสิบเจ็ดยกกำลังสอง เมื่อทำเป็นผลสำเร็จแล้วมีกี่จำนวนที่มีหลักสิบ เป็นจำนวนที่นะคะสิบสอง ยกกำลังสองสิบสองยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสามยกกำลังสองก็คือสิบสามคูณสิบสามได้ร้อย หกสิบเก้า สิบเจ็ดยกกำลังสองได้เท่าไหร่คะ สองร้อยแปดสิบเก้า เมื่อทำเป็นผลสำเร็จแล้วจะมีจำนวน ที่มีหลักสิบเป็นจำนวนคี่นักเรียนก็มานับหน่วยสิบอ่าเป็นสี่เป็นจำนวนคู่นี่ก็เป็นจำนวนคู่เก้าเป็นจำนวนคี่เลขสองเป็นจำนวนอะไรคะเป็นจำนวนคู่ไม่ใช่ห้าเป็นจำนวนคี่แปดเป็นจำนวนคู่ก็ไม่ใช่กี่จำนวนคะนักเรียนหนึ่ง สองคำตอบก็คือข้อสองค่ะนักเรียน ก็คือสองจำนวนนะคะ อันดับต่อไปนักเรียนมาดูข้อที่หกนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D มีด้าน A B ยาวหกเซนติเมตรนะคะ A B ยาวหกเซนติเมตร ด้าน A D ด้าน A D ยาวสิบเอ็ดเซนติเมตร ส่วนด้าน A E A E และ F C ยาวเท่ากับ ห้าเซนติเมตร จงหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม B F D E นะคะ B F D E มาดูโจทย์ อีกครั้งหนึ่งรูปสี่เหลี่ยม A B C D อ่ะมาวิเคราะห์โจทย์ A B C D A B ยาวหกอ่ะเขาเขียนไว้แล้ว ส่วนด้าน เอ ดี ยาวสิบเอ็ดนักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ เอ ดี ยาวสิบเอ็ดเราทราบแล้วว่า เอ อี เขาให้มาเท่ากับห้าเพราะฉะนั้น อี ดี ก็ได้เท่ากับหกนะคะนักเรียนหก ส่วน เอฟ ซี ยาวเท่ากับห้าเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า บี เอฟ ก็ยาวเท่ากับหกเหมือนกันนะคะ หกเซนติเมตรเหมือนกัน รูปสี่เหลี่ยม บี เอฟ ดี อี จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นด้านขนานใช่ไหมคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานสูตรว่ายังไง ความยาวฐานคูณ คูณสูง ความยาวฐานคูณสูง เราก็มาดูว่าความยาวฐานก็คือหก ส่วนสูงก็ หก หกคูณหกได้เท่าไหร่คะหกคูณหกก็ได้สามสิบหก ตารางเซนติเมตรนะคะตรส เพราะฉะนั้นเราตอบข้อสองนะคะนักเรียน สามสิบหกตารางเซนติเมตรถูกต้องนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูข้อที่เจ็ดนะคะ แท่งไม้ทรงตันสร้างจากลูกบาศก์ขนาดหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร จำนวนยี่สิบสี่ลูก มาวางต่อกันดังรูป แล้วใช้สีแดงทาแท่งไม้ใช้สีแดงทาแท่งไม้ โดยรอบทุกหน้า ลูกบาศก์ที่ถูกทาสีแดงหนึ่งหน้า ลูกบาศก์ที่ทาสีแดงหนึ่งหน้านะคะ มีจำนวนกี่ลูก อันนี้ให้นักเรียนมาสังสังเกตนะคะ เมื่อทาทุกหน้านะคะนักเรียน เอาด้านนี้ทามา ด้านนี้ก็ทา ทาด้วยสีแดง เพราะฉะนั้นข้างบนก็ต้องทา ทาด้วยสีแดง นักเรียนจะเห็นว่า ก้อนนี้ทั้งแถบโดนทาไปหมดสองหน้า ใช่ไหมคะนักเรียนก็ตัดทิ้งไป ในเมื่อก้อนนี้ทั้งแถบโดนทาสองหน้าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้ก็ต้องทาสอง สองหน้าเหมือนกันก็ต้องตัดทิ้งไป มาดูก้อนที่สองนะคะ ด้านนี้ทาหนึ่งหน้า ก้อนนี้ทาหนึ่งหน้าฝั่งนี้ก็ต้องทามาดูมาดูลูกนี้นะคะอันนี้ทาหนึ่งหน้าฝั่งนี้ก็ทา หนึ่งหน้ากลายเป็นสองหน้าลูกนี้ก็ต้องตัดทิ้งไปลูกข้างหลังก็ต้องตัดทิ้งไปอันนี้ก็ตัดทิ้งไปเพราะว่าทาสองหน้า ตัดทิ้งไป มุมนี้ก็คือทาสองหน้าก็ต้องตัดทิ้งไปนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะนักเรียนตรงนี้ก็คือทาด้านที่เรามองเห็นและด้านล่างอีกหนึ่งหน้ากลายเป็นสองหน้าแต่โจทย์เขาต้องการทราบว่ามีลูกบาศก์ที่ถูกทาด้วยสีแดงหนึ่งหน้านักเรียนจะเห็นได้ว่ามันก็จะเหลือ ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง และอีกด้านหนึ่งที่เรามองไม่เห็นก็กลายเป็นลูกที่หนึ่งที่สองและลูกที่สามลูกที่สี่นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ลูกนะคะตามตามข้อหนึ่งนะคะ คำตอบก็คือข้อหนึ่งนะคะนักเรียนสี่ลูกนะคะ นักเรียนพร้อมพร้อมนะคะอันดับต่อไปไปดูข้อที่แปดค่ะ ทรงกระบอกซึ่งมีรัศมีฐาน ของฐานยาวเจ็ดนิ้ว และทรงกระบอกสูงห้านิ้ว จะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์นิ้วนะคะข้อนี้นักเรียนก็วาดทรงกระบอก ทรงกระบอกวาดคร่าวๆนะคะนักเรียน สูตรของทรงกระบอกว่ายังไงคะนักเรียน พาย r ยกกำลังสอง s นักเรียนเห็นเห็นไหมคะทรงกระบอกก็คือเป็น เป็นวงกลมสูตรของวงกลมก็คือ พาย r ยกกำลังสอง นะคะ ส่วน s ก็คือความสูง ห้า ห้านิ้วนะคะ ข้อนี้นักเรียนสามารถแทนสูตร ได้เลยนะคะพาย มีค่าเท่ากับยี่สิบสองส่วน เจ็ด r ก็คือรัศมีเขาบอกมาเลยนะคะ ก็คือเจ็ดยกกำลังสอง ความสูงเท่าไหร่คะความสูงก็คือห้า เจ็ดกับเจ็ดสามารถตัดทอนกันได้นะคะนักเรียนก็จะเหลือยี่สิบสองคูณเจ็ด คูณห้านะคะ ก็จะได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบซึ่งเป็นคำตอบ จากนั้นนักเรียนก็ไปดูนะคะ คำตอบก็คือข้อไหนคะ ข้อที่สี่นะคะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบลูกบาศก์นิ้วนะคะ ข้อนี้ก็ได้ข้อสี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ